พี่สินไซ สีโหแก้วดั้นด้วนดอกมาไกล ฮอดเวลามาพักนั่งเซากันเด้ออ้าย ฟังเสียงไลน์มันร้องน้องสังข์ทองสิออนเฟซ ถึงเวลาสิเซลฟีโตอ้ายว่าจั่งใด
เป็น หมอลำพื้นบ้าน แต่เราจะมาผสมผสานกับนวัตกรรมใหม่ ซึ่งเด็กๆที่อยู่ในชุมชนตำบล ในอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้ นำกระติบข้าวเหนียวที่ใส่กินกันในชีวิตประจำวันมาทำเป็นหุ่นหุ่นกระบอก แล้วก็มาทำเป็นหุ่นเชิด แล้วก็เล่าเรื่องโดยการใช้ภาษาท้องถิ่นที่เป็นกาบกลอนเป็นหมอลำ มานำเสนอเรื่องราวในนิทานเรื่องนั้นๆ ก็โดยขบวนการก็คือใช้กระบวนการศิลปะการละครในการทำกิจกรรมท้ายที่สุดก็จะมาเป็น product ที่เป็นงานชิ้นหนึ่ง เขาเรียกว่าที่ที่ที่ทางคณะเรียกเรียกว่าหมอลำหุ่น ก็คือตัวหมอลำเองสามารถเล่าเรื่องได้ทุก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 นิทานทุกๆเรื่องราว เราก็จะเอาตัว หุ่นตัวหมอลำเนี้ยมาทำเป็นเรื่องราวของสินไซ ครับ จริงๆแล้วอุปกรณ์ที่มาทำหุ่นมันก็หาได้ในชุมชนง่ายๆไม่ว่าจะเป็นกระติบข้าวไม้ไผ่เศษผ้าซึ่งอยู่ในชุมชนเขามีเองอะไรเงี้ยกิ่งไม้ใบหญ้าเราก็จะเน้นเน้นเรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นมาใช้กะลากาบมะพร้าว อะไรเงี้ยฮะจะหาใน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 ท้องถิ่นเลยครับ อืม จะเป็นกระติบข้าวอ่าเราก็จะใช้ถ้าเป็นภาคกลางเขาจะเรียกว่าหุ่นกระบอกกระบอกก็จะมีตัวที่เป็นกระบอกมาเป็นแกนกลางแต่ถ้าเป็นหุ่นอีสานของคณะทางมหาสารคามก็จะใช้ตัวกระติบข้าวเป็นตัวแกนกลางในการมาทำเป็นหุ่นที่เหลือก็เป็นวัสดุท้องถิ่นที่เราหามาประกอบตกตกแต่ง
นอนเด้อล่ะหลับตาแม่สิกอม นอนอูแก้วหลับแล้วแม่สิกวย สวยพอเพลจังตื่นมา
พื้นบ้านคือกล่อมลูก กล่อมลูก
กิน
ให้รู้จัก
ข้าว
เอ่อ ว่าความลำบากของแม่นี่มันเป็นจั่งใด
กินข้าวแล้วจังคอย
เอ่อแม่รักลูกส่ำใด
กินนม
เอ่อ แม่รักลูกตายแทนลูกได้จั่งซี้ เรา
กิน
เราก็มาซึมซับ
นมไผ
เอ่อคุณธรรมให้ลูกได้รู้จักว่าความรัก
กะบ่คือนม แม่
ของผู้ให้กำเนิดนี่
น
ปลูกฝังเขาไว้
มเพิ่นส้ม
แล้วก็
นมแม
ความที่
่จังหวาน
บางความมัน มันเป็นภาษาถิ่นเรามัน ฮอนกฮูก
กิน นมป้านมอาเพิ่นกะว่า
ฮอนกฮูกติเออ ฮื้อฮ่ำ ไห้ เฮียวเหี้ย
กินนมแม่จังได้แซ
ป่า ควายนม ก่ล้วย
บอยู่โด
กวย กอม เนี่ยของเราบ่มีลอกำ
น
เนี่ยให้ให้เด็กน้อยได้ยังคงอยู่ถิ่นนำ
นอนศาลาหลับตาช่วยช่วย
ภาษาถิ่น
เพิ่นมาขายกล้วยแม่สิซื้อให้กิน เพิ่นมาขายดินแม่สิซื้อให้อยู่ เพิ่นมาขายอูแม่สิซื้อ ให้นอน เพิ่นมาขายหมอนแม่สิซื้อให้เล่น นอนศาลาแมวโคมมาแม่สิไล่ เป็ดไก่ฮ้อง
คือ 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 คือจุดเด็กน้อยส่ำนี้เนี่ย ทางโรงเรียนเท่านั้นล่ะ สิมีเวทีให้เด็กน้อยขึ้น เอ่อ มื้อใดแหน่ มื้อสำคัญ วันสำคัญก็คือวันพ่อวันแม่ เราก็สอน วันแม่ให้เขาคุณแม่ให้เขาเป็นลำเดินทำนองขอนแก่น เออ เทิดคุณแม่บุญคุณแม่จั่งซี้ล่ะ เป็นทำนองของ เอ่อ ลำเดิน แต่ว่ามัน มันก็ทำนองของ ของลำเดินทำนองขอนแก่นนี่มันสิเป็นภาษากลางนำ เด็กน้อยก็เลยสื่อสารง่าย มันบ่คือกล่อมลูก กล่อมลูกเป็นภาษาพื้น หนึ่ง อยากให้นุ่งซิ่น การ นุ่งซิ่น อยากให้ เยาวชนคนรุ่นใหม่นี่ อย่าสะไปหากินแต่ข้าวถุงพลาสติก ให้รู้จักนึ่งข้าวกิน ให้รู้จักหุงข้าวไว้ท่าพ่อท่าแม่ แม่นเจ้าของบ่อยากก็อยากให้ลูกให้หลานเฮ็ด เพราะแต่กี้ ป. สองนี่นึ่งข้าวเป็นแล้ว ตักน้ำอยู่ส้างมาใส่แอ่งใส่อู ตักน้ำเซอะ ตักน้ำกิน แต่กี้มันบ่มีก๊อกน้ำ
เออ เออ นอ นเด้อ
กันดานเฮามวยมนแล้วกระเป๋า พระบาทเจ้าขึ้นได้ดังเดิม
<laughs> เอาเจ้านี่ตายยากตายเย็นอีหลีวะและน้องเจ้าต้องเจอกับฤทธิ์เดชของสองหัวยาแล้ว มา บัดเอ่ยบัดนั้น มาจะกล่าวบทไปถึงสินไซภูมิที่มีฤทธิ์ที่เก่งกล้าในโลกว่าโลกา พอว่าแล้วเท่านั้นนิทันชาจะได้ยกปกรณ์จับเอาสอนอันศักดามาโก่งยิงด้วยทันใด กับพิงเด็กกีตาร์กับชี บอกกับพิงเด็กกีตาร์กับชีสาวหมอลำซิ่งยุคสลิงเพลินเพลินสาวหมอลำใส่กระโปรงเพลินเพลิน
สาวหมอลำใส่กระโปรงเพลินเพลินหนุ่มมองเพื่อนเห็นส่วนเกินมาเดินโชว์เป็นสาวหมอลำลำเกินและลำซิ่งของตนสาวหมอลำเด่นลำซิ่งโอ้โห ตาหวานฉ่ำอย่าได้ทำโมโหไม่ จริงไม่โชว์พ่อตาโตอย่าเมียมอง มาฟังลำพวกเมียมานำไม่พี่ มาฟังลำพวกเมียมานำไม่พี่ ถ้าเมียไม่มีวันนี้ขอจับจองว่ายังไงอายก็ไม่รู้สองหนูขอจับจองพี่อย่ามองเกินกายหนุ่มเสื้อลายอยู่ซ้ายมือคือหล่อ หนุ่มเสื้อลายอยู่ซ้ายมือคือหล่อหนุ่มเสื้อแดงนั้นหนอทั้งสองหล่อพอๆกัน มาหนักใจจะเลือกเอาใครนอฉัน คิดคิดไปจะเลือกเอาใครนอฉันทั้งสองหล่อพอๆกัน พอๆกันทำให้ฉันกังวล กังวลเสียเลือกเอาสองคนว่าจังไหนนออาย